คำว่ามรรคในอริยสัจมีอยู่สองประการคือ หนึ่ง ปุถุชนมรรค เมื่อจิตเคลื่อนออกจากนิโรธ สิ่งที่จิตจะทำเป็นลำดับแรกเลยก็คือ ทบทวนมรรคที่ตัวเองเคยดำเนินมาตั้งแต่แรก ก่อนจะเห็นแจ้งในทุกข์ สมุทัยและนิโรธว่าดำเนินมาอย่างไร จึงได้เห็นแจ้งในทุกข์ สมุทัยและนิโรธ เป็นการทบทวนจากอดีตมาหาปัจจุบัน เมื่อทบทวนจบ จิตจะละสังโยชน์เบื้องต่ำข้อที่สามคือศีลัพพตปรามาสได้ คำว่ามรรคปุถุชน ถ้าจะเรียกเพื่อความเข้าใจง่ายว่า มรรคประกอบ